ว้าวฮัลโล้นอาันี่องไงบ้านนี้ไบ่อ่าอาอ่สแฟนเ็แ่มกรูกอใส่ลางแมันชี่สุ่นนานลูกเป็นโทมาวาอยากให้มาว่านเนาะ เร for er าก็แบบเออเมืมาอะไรเมื่อเมื่ออะไรค่ะเมื่อเราก็สิตัวว่ามันเมื่อวันใดเราคว้าวามีคนเมื่อข้าศึกวะสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเบอร์จูบุซูบเนาะเอียงเนาะเขาตาเนาะบาดเตมือตาเออ ามานี่ก็มาพบพอกกับน้องรัดสายกินอีกเส้นเคยนอนถามสมกับว่ามียังไรยรอกนอนกิ่งไปกิ่งมากเวิดเหมือชิีดเดือกฉิเดืออยู่แถวนี้นะกัเลยอยากออกมาว่าสีมหาทางปลาเนาะเห็นสองไ้เนาะเพื่อเห็นช่างดีเด็ดเดีดแทนแทนสบายดีนะเดนองกอยเนาะ สบายดีเนี่ยเซียล่า F4 ใจดีเข้ากกันนุ่มให้ยนเนี่ยสบายดีอาวเดีนยวเ็ยเยนเอาไ่ะจะเีดีสังค่ะกันนุ่มอยงจะคือน่าใสมันใสหนามันจังียอปัดิสัยปันุมมีสบายดีเนี่ยสบายดี ตตมันยังแท้นี่พวกตื่นตะนอนนี่ตื่นตะนอนมาแต่ฝากเครื่องมาทันสุกเนาะมาแต่ฝากเครื่องไว้ส่งเครื่องนี่อประมาณแต่ฝากกออ4 5เดเนาะฝากฝากุ่กี มืนอนี้มืนอนี้พี่ยังน้อมอะอันน่ะเสนอทางผู้สมพี่โกโก้กโกโก้รสชาตาจ้า,างเป็นพิเศนเตอร์วะให้มิแต่อยากโฆษณาด้ยอยงเงี้ยโฆษณาโฆษณาอ้าวตอนนี้มามีบ่าทัานมีไไนไอะไรอะไรวายโมแม่อดอกขอบใจเนาะเอาไปห็นเห็นนานๆมีเลยเอาไปนั่งลูกเอาสิมานั่งนั่งยาสี่สบโอ้บิางทีก็จะเห็นเนี่ยไอ,อ้เห็ด้อ ปอกอะไรใรยิบเนมัเอออ้าวสิเป็นตะกินเลยนมเย็นดีเย็นดีนเป็นในข่าวจับอะทานังทานังทานผู้ชมทานังใส่ะไรลใส่ไรปส แ่อดแดดเวยแก่ตา้จ่ตายเบิดดแกเงินกุสืมาได้กินเนี่ยตนนุ่มอะไรเนีแบบบอกคนเห็นในติกต็อกเนาะขากัาสิเจียวน้ำต้านเด้ปั้นแต่แบบงาอันนี้ค่คะใครคะใครเจะเป็นหมไตเด้บปะเนาะเนาะเนาะฉันอารมณ์ใจเบมนนจะปั้น

หยุดต้องง่านนปนิง่ายกว่ามนก็เคยแตก่อนใจนอท่านก็ส้มตั้งทานมาก็็ูภาพแต่ว่าไม่เก่ะตูมาแล้วป็นตัวแท้ตกใจได้หลายเพราะไม่มีวมนะหนจะพูดได้ละเอียดเลย ต่จะครูได้แต่แม่ไอ้ไม่ใช่ยามีแม่แม่นอมนมนแมแแ่แม่นนมมทักว,ว่าว่าากครูว่าบ้านนู้นนะที่ไรค่ะตรงไหนมันนัอเป็นุอันเดียว่าภูเขาใจกับโถเบอร์ตรงใส่อาจารย์ไหนนอเอาเบอร์แล้วจดอายโคเบอร์ตงาารงตามกันไหนก็ว่าขาเคว่าใส่ยเขย่ากยใส่นแป ใจีวันพเจานายนอโอ้ยมอะไรอีก้างบลเขน้ำได้ต๊ตกบน่ะขอไห้มันทวงมันเลยโอ้ยมันจะเป็นอันนี้หอไปมากาปันนะคะชมมาดูดกันว่ามันจะเป็นบอมาดูดกันว่ามันจะเป็นบออันที่จะเจียเจียเจียมา ใส่้วดเอาภาษาอะไรเอาใส่ยูบเลือดโล่ของคนมันเสียพี่น่ะของคนมันเสียจะอะไกินน่ะมันจิเป็นตาอยู่บ่อนในทางผุสุขมาหลุดกันเนาะว่ามันเสียนี้อยู่วะเอาจิเป็นแยังได้แบบนี้เนาะมันสิเป็นแยังได้ทานผุสุขแบบนี้ ไม่ใช่มาใช้กับได้ออกจะเครื่อนก็กระหออกแต่เสื้อเดียวไไปาเครื่องออกไปตัวกับโได้ัน้อแต่แไม่ปยมาถอดถอดถอดเทีลตงจติดดีมั้งอืเทมหอ๋อตบแต่งเดต๊แต่งสีนาหเออนำไปเชื่อมต่อหน่อยน้อ่ะมันเจริญเจริโอจากอันนั้นเต่ามันก่ดิเออ ปิดไฟอ่าอ่าม่ไม่ไมัเม็ไเคไม่ม่นมไม่ไร่ม่ไม่ไม่ไม่งม่ไน่ม่นมไม่มันส่ไม่่ม่นม่ไม่่ไไม้ม่ไม่ไ่ามันมดมัม่มม่ม่ นี่นีนนนอ่อาคกันนี่มาล่อลวนกันทอดอาหานซุเนาะมันจะเป็นนวมันจะเป็นนาตาคือจะคล้องมันอยู่อ่ะอเอเลยเนาะทางซุปนั้นจากที่ว่า,าเ้า่ถากน,นุมเนาะกระสีมาโทรหาไพรวงคว์โคตรนวะอยู่เป็นยูอย่างไรเนาะที่ถอดทิชเตงให้ยูว่านะ รออีกสักครู่เป็นโทรมาว่าอยากใหงมา,มาว่านเนาะเ้ากลเออเมื่อไใดก็งแอเมื่อวใดก็มองเมื่อเราก็จิตตัวว่ามันเมื่อวใดเรา้อเ่ามีคนเมื่อเราคิดว่ากันเนาะอยู่จะเสกะเมื่อยกันเนาะ Cô để ông coi xe mà xe thế đê với gần hay Thăm mà đây, Mẹ để thăm mà đây, Xe à Ăn Ăn ý không bởi Chịt hạ nó เนาะสามจบนะถ่ายคลิปซือก,กูอได้แต่ว่าอยากออกกล้องน้าจะแมนเดย์โคตรสโลโคตสนนอีกแล้วนี่บ่าไงมิแต่อยากให้โคตรสนนอยากให้เป็นพิซเซเตอร์ให้เข้าใจายเงิ่อนจะคืออ่ะันเดิมาไมีด้วยก่อนมาไมีด้วยก่อนตอนนี้สิ่งกาบมามีเอ๋ ย่างหน่อยค่ะขนมดอนุม่ติเอกับจอตอคนน่ยอันนี้ก็เป็นโกโก้น้ยโกโก้รรทุนที่บริษัทคนก็มีจำนายเนาะอิจฉาโกโก้กาปีหุ่นเทียวโเรสโอยอย่าว่าแนวนั้นให้มัน ศเป็นเนแต่เด็กศูนเนาะใส่ได้กระซ่งเลยทรงออกนอกมาหนี่เนาะวันนี้นไรทรงขอ,อกนอกเพราะว่าอันแม่งเขาสั่ไม่ขอวันนี้อยู่มีกาเนาะ <c oughs> อยู่มีกาหันน,น่ะตัวนีงมันสิเป็นโตก็สิอวัวเนาะไม่พูน,น้อกน,นัดแนนสิตโตบัวสาวมีกาใส่ตัวดองเนาะเพื่อจะได้สั่งมาอีก ตั้งมาอีกอะกรอบมุกกรอบใจน้ำเป็นน้องน้องซีมก็บ่<อ>าบบนี่เป็นในร่องซีมเดี๋ยวเอามาร่องซีมกับทอดร้องแบบนี้อามันตกร่องกับตัวเองมันจะสีหูบารีซำได้ทอดร้องกาฝนและนางดีใจสินะอย่ามาตีกันนะอย่าตีกันอยู่หน้า,าห้านนะ <c oughs> <c oughs> มันนี่เป็นมวยคู่เอกมวยคู่เอกมวยคืออ,อ,อ,อท่านผู้ชม สีแดงนี้จากันเด็ดสีแดงนี้จากันแล้ว <ขา S 2> จะย้ำอะไรสีดำมา,าเฮ็ดจะได้ดิฮิดแววนวนี่จ่จะอ่านบอกว่าอ่านมามีให้มามีให้ใหทายใบแล้วก็ส้มให้ดูแาดแล้วกรไปตัดสกันโอเคก็คิดอคหอนอ้<ม>อง<จ>ก,กิดหอนใจจะกบฝากเงินไปก่อนนะจิ๊บแสเป็นซีสเตอร์หะนอกมันจึงสีแมนอันนี้มิดต่ให้ทายให้ทาย ใจทั้งอายุสวัสดิ์นาขตดแน่น้ะเพิ่นนี่เพิ่นที่ต่อมามเพิ่นที่ต่อใหม่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้ายาดูกยายาเมือ่อ,อวันเนี้ยใน<ม>การแม่แม่ที่อยู่ต่างประเทศนอที่ว่าเป็นแบบบกข้อใจ<ม>คขีดมือมก่อนเมื่อไหรอยากสันสัดสันแน,น่นอ<ม>้ะที่ว่าเป็นบกข้อใจ<ม>เป็นแบบโลกน้ำอาจารย์กะมีเบอร์ตรง มีเบอร์ตรงเพิ่นให้เปิ่นขอเบอร์ตรงเพิ่นแต่ว่าอันไม่ไก่อันก็บ่เบอร์เพิ่นเนาะก็เด้อได้ห้ไปแต่ก็จสิคอยเอมาห้เพราะว่าเมื่อนั้นเ้าไปเฮาก็บ่ฮู้อีหยังรนไม่ได้เอาไปให้ทายทายจะมันทายอีหยส่งมาไปทายแบบแบบแลเนาะท่านผู้ชมแบบสรว่าเคยกินบ่ก็เคยกินเพราะว่าเฮากินโกโก้นี่ เห็นผนอยู่ไรหักกินว่าท่านเบิรดดอกมันเสียก่อนจะแปลาไว้ใช่ค่ะปะมาแต่สารวัตรเนาะมีคนดักวะมักมซิมี่เพ่เด้โกโก้เนี่ยสิโตเบาท่นจะบอจะดักโตมันสีเบาหนาทองสิรถโกโเนถูกส่วนเนาะรถถูกส่วนในหางรถ่มันถูกก็มี่ ต,นต various, ้นโตมันสิเขียวมันสีบรอต้นโตมันสีบรอเขียวชือว่ามาใส่มันบรอเขียวมันมีแต่ย่านดีวีดีวีดอันนั้นส <kil> <laughs> <eza> ิ้นขาแบบใหม่มันบรอเขียวมันมีแต่สีย่านมันบรอเขียวมันมีแต่สีย่านให้กินก็เห็นพ้นอยู่แบบว่าต้นว่าโตอยู่เห็ดแบบใม่ห้องเอ่มทั้งวันเลยนะแบบบ่ต้องอยากเอียงนะ มีาาคนแข่งเคียงมากเลยเสีบเซยเพอแม่พุทธข่งเคียงแงี้ยเอานานเขาชอกแบบกินแบบกินแบบกินโกโก,โก้ธรรมดาเนาะแบบแล้วก็แบบเป็นยายยีไงน,น,นะงมนแีแต่บำแบบบรุงแบบสไลด์ขึนมั่นบอไปจะแบบพิสิขอบใจขอบใจจากคล้องจอกเนอะไหนมาสุดหนึ่งขอบใจ FC ซีอ so no. so so ันอยากเขีน like อ่นอยากเขีนอ่านมาดูกัดก็ไม่ไกลได้คิดโซแบบนี้โซกระดังบาทเนาะโซ่ก็่อยู่ตยงจะเบิ่งตังให้กระดังแบบแบบอกตังทงหญ้าตังนงทงหญ้าเนาะ เปนแบบอื้อส้มวิวแบบการตกแต่งสวนนี่โวธรรมชาติเขออภัยนําสานผู้ชมเนาะที่ว่าคลิปบางแล้วไปเฮ็ดอยู่บริษัทหั่นห่าก็สิเป็นจริงๆเพราะว่าาก็บ่ทันได้ดาเนินกกับหัวหน้าครั้งแรกสว่าแรกที่น้องนัดไปแบบบ่จักอีหยังเลยแล้วก็ว่าว่าแม่นว่าสิได้เป็นแบบซนเตอร์จัด้นะเกอก็มีค่าว่าเราสิจ้างเป็นซนเตอร์มีเงินเดือนให้เออกะ ขนรดาเลดีก่กนเดือนนักินปีตลอดปีนี่ก็พอเลยกองเท่าไรเนี่ยดูก่อนจะซีบาิที่ตลอดปีต้องรอยหาซีบเนาะต้องยหาซีบาไดกระตุ้มกินเลยดีเอาเืนเดือนก็เลือนเปลาป้ายเอาผนได้เลยเออเอานได้คะ ก็เป็นเค็งๆกันข้อไพ่นำการผสมแล้วกัน,น f เป็นผัวหนีน้นะ FC ทุกคนนอติว่าอันทักมาแบบว่าเข่ากับบมหูว่เข้าไปหาอาจารย์แดีว่ว่ามันเกิดจะเป็นแบบไรถ้าเข่ากับบริเคยดึงเคยกันก็เพิินเลยถ้าเาดึงเข้ากันยังสิ่พวามีกาเนี่ยอันนี้เขาเ้า,าบริดึงแดี๋ยววะขอเบอร์พ่นไหว้นอต่วาอ่นแม่แม่เพิน Bao mà nó nhiêu bao nhiêu bao nhiêu bao nhiêu cái nhiêu bao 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 nhiêu uống chứ, bao uhm. uống chứ, à, bơ, đường bơ, bơ cà chứ, ăn hoa này đây này, hoa này. เอาเบอรันแน่พ่สิอีหยังนข่อยก็ลืมเอาจกบ่ฝากเบอจก่าแม่ๆอันถามเบอร์เอตรงอาจารย์มานก็สิเอาเบอร์ขึ้นาจอนี่เด้อเนาะเอาเบอร์ขึ้นหน้าจออาจารย์เพิ่นพร้อมตอบคถามแน่ืแม่นบ่จเว้ามีแต่จเว้าขอจนลืมความเว้าขอจ

กะศิฟากเบอร์คนใบอีดอกไม่ยังอันตีดต่อถามคนใดอาจารย์เพื่อนจีดเด็กเขาคงอาจารย์เจริญใจเนาะกะศิฟากเบอร์คนใบอีดอกแต่ว่าเป็นจะเป็นคนเบาเก่งดวงเก่งไงที่ว่าผมบริหารแม่ไก่อันเคือนบันไดพี่แต่หนุ่มกุญแจคนเดียวมันเกิดเก่งเก่งแน่ก็ขอดปล่อยใครจะมีผู้วาเป็นมือกองไห้ ขีแปคขีบแปะที่เขาบริษัทมันกับเขาไปหาผู้ใหญ่มันกับสีก็คือข้าเห็ดคีปแบบนี้เนาะมันกับเก่งมาว่าสีเก่งเก่งเลยเก่งอีดีเก่งจนบูอหูสิถามเพื่อนว่าหันแบบสิถ้าเป็นผูหรือว่าเป็นวิดีโอให้ข้าเป็นอันนี้ให้นะไปแย่เ,เอิดบรรยายให้นะไปออกซอให้<ป> อาการสินี่อันนี้แหละต่วคนติดตามของของรับจะไม่ได้แบบ YouTube นอกเป็นเฟซ TikTok แม่กะบ่หลายปานหดประมาณเป็นแบบควกแบบมีโดส่วนตัวสูงนะสนใจติดตามมาได้เด้อแม่นสิว่าอันแม่ว่าสายิ่งๆโดดนี่ แม่แม่ว่าอยากเห็นอันอาจารย์จะเดินไสมานางคุยนางบอกนี่กะสีร่องร้องสถามำก็เพิ่น,านาาา่าเพิ่นมีเวลาให้โบแจ็คคิปจ็คได้าเพิ่นมีเวลาให้กะการนมาใช่ยังผู้ศาสตร์พวอย่างกับนางโตตังอย่างกับบมีโต <c oughs> ตัตงกับบมี่เนาะรายการเนาะเพราะว่าขอโทษข้อไพ่น้ำเมืินนั้นถือว่าเขาไปทายเนาะข้อตัดคลิปมีขอพิษพ่านเนาะเพระาะว่า ความจําของโทรศัพท์เฮาเต็มเนาะบัดนี้เฮาก็ได้ลบข้อมูลหรือว่าวิดีโอผูกภาพเนาะก็ไปถือโตส่วนเปิดคลิปเนาะก็พอดีไปหัวโตวอนหน้าออฟฟิศเลยเนาะมันก็สิมีข้อผิดพลาดเนาะ่ามนงัดเอาโทรศัพท์มาจังได๋นี่ว่ตาอกแล เพราะว่าน้องดาทันเอาโทรศัพท์ถ่ายเนาะบ่มีกล้องถ่ายคือเขเจ้าเนาะมันกความจํามันกะน้อยแน่นะเพราะว่าเฮาใส่ Oppo A15 เท่านั้นความจําก็น้อยเนาะบ่มีกล้องใส่ก็อยากได้อยู่หาเก็บเงินมันบ่ได้จักเทื่อเนาะว่าเงินเฮาก็มีน้อยก็พอได้ใส่ไปวันๆนเน,น,นาะก็เลยจ่ายนั้นจ่ายนี่กินปากอยู่อ,ง,องนี่แหละสิว่าให้เป็นเงินเก็บนั้นมันบ่ทันได้เนาะ ก็ขั้นมี่เอฟซีใดรใจดีเนาะอยากสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมน้องรัดเนาะกะซอยได้เนาะวันนี้วันที่เพราะว่าเราไม่โทรศัพท์เนาะอันนี้เขาจะกเอาให้มาตัดคิปกับเฮปเปอร์เป็นไม่เฮปเปอร์เป็นเราความจำมากเกิดหน่อยหน่อยกพราโทรศัพท์ของน้องรัดอีกเนาะเขากะเอาคลิปเขาบ่ได้ซ้ะพอดีเสียรายคลิปถิ่มซื้อ ยอมบบก็เสียคลิปไปหลายคลิปเติมเนาะที่ว่าเฮาลบถิ่มได้มันนะก็ฝากในเด้อคั่นไคอยากส่งเสริมสนับสนุนนอกรากะเนาะมาทางนี้แน่กะสิเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าเฮากไก่สิเป็นปี2แดดมันก็ต้องมีใส่คอมหรือว่ากลองเนาะก็เก็บเพื่อนจังได้กบ่อยู่ทางผี่ชมได้เดือนน้อยเดียวนึงเนาะได จอแต่กร,ระนุ้นก็มาเฮ็ดคลิปแต่ะวอีกแลเนาะเพราะวา่าก็บ่มีผู้ใหญ่ใจดีคือมูกองน,นะก็บเบิดแหละสํานี้แหละก็ว่าสิโทรหาเพิ่นเนาะบ่รับสายส,สยําสกใส่ไปหากิยาเพิ่นซาเพ,พิ่นอยากไปก็ป้าเพิ่นไปก็เฮาสิไดจ้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ นองแบบจังได้ก็เลื่นหน้าต่อคือเก่าถึงสิมีอุปสรรคจําได้ก็อยากเติมภายนอกและภายในเนาะเฮาก็ใจแข็งแน่เนาะก็หลายมือ้อได้นอนบ่หลับติเนาะเป็นพี่พี่อยู่นี่แต่กกินตันี้ก็ไข่แน่อยู่เนาะไข่แน่อยู่พได้มีแฮงยางเขาเจ้าอยู่ เราการจีเจ้าเขียบไอพี่ไอโธน,นี่นะเนาะจึงได้กาฝากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจในรูปในเด้อค่ะขอการคลิปหนาบ๊ายบาย